สวัสดีครับ Danupon Chanal นะครับ สื่อสร้างสรรค์เรียนรู้พื้นฐานออนไลน์นะครับ คลิปนี้จะมาตอบคำถามของคุณเกสรนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอ่านผิดหรือเปล่านะครับ K E S O R N นะครับ ผมก็ขออนุญาตอ่านเกสรเลยนะครับ เนื่องจากผมเคยลงคลิปไว้ชื่อคลิปวิธีลบรูปภาพวิดีโอในแอป ไลน์ นะครับ ถ้าใครไม่เคยดูก็แนะนำไปลองดูนะครับ เพราะว่าเป็นวิธีลบรูปภาพลบวีดีโอในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ครับก็เข้าเรื่องนะครับ คุณเกสรถามมาว่าเมื่อลบรูปภาพวิดีโอหรือข้อความในแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่เราส่งที่เราส่งไปหรือคนอื่นส่งมาให้เรานะครับ เขาถามว่าเมื่อลบแล้วคนอื่นจะเห็นรูปเราไหมนะครับ หรือว่าเห็นวิดีโอเราไหมนะครับ เมื่อเราส่งไปแล้ว หรือเราพิมพ์ผิดหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ที่เขาลบกันที่ว่าคลิปหลุดหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ขอตอบคุณเกสรนะครับ ว่าเมื่อเราลบแล้ว เขาก็เห็นของเราอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือว่าข้อความรูปภาพของเราอะไรต่างๆนะครับ ยังเห็นอยู่นะครับ ดังนั้นผมจึงจะมาแนะนำคุณเกสรแล้วก็ทุกคนที่ยังไม่รู้นะครับ ถ้ารู้แล้วก็มารู้เพิ่มเติมก็ได้นะครับเราต้องเข้าไปที่คำว่ายกเลิกข้อความนะครับ ถ้าพูดแล้วมันก็ไม่เห็นภาพนะครับ ก็จะพาท่านไปเรียนรู้เพิ่มเติมพร้อมกันกันเลยนะครับ ถ้าผมจะนำโทรศัพท์ แล้วก็มาถ่ายรูปหน้าโทรศัพท์ให้ดูนะครับ สองเครื่องเลยว่ามันจะได้เห็นแล้วก็ทำทำตามหรือว่ามองเห็นภาพนะครับ ผมก็เข้าไปที่แอป ไลน์ นะครับ ทั้งสองเครื่องนะครับ ก็จะขึ้น ผมก็จะขึ้นข้างๆนี้ไว้ให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ ผมจะลองเอาข้อความ ครับตอนนี้ผมเปิด เปิดไลน์มาพร้อมกันเลยนะครับ ไลน์เดียวกันแต่คนละเครื่องนะครับ อันดูนะครับอันนี้ผมจะลบ ลบแบบ ที่เคยตอนนั้นที่เคยทำไว้นะครับเราเข้าไปที่สามขีดด้านบนนี้นะครับสามขีดด้านบนนี้ปุ๊บ ก็จะขึ้นมาหน้านี้แล้วก็ไปตรงที่ตั้งค่าอื่นๆ ตรงนี้นะครับแล้วก็ลบ ลบประวัติการแชทตรงนี้นะครับ มันก็จะลบเฉพาะอันนี้หายไปเลยนะครับ อ่า ทีนี้ ถ้าเราจะลบอันเดียวนะครับสมมุติว่า เครื่องนี้ส่ง อันนี้มาให้เครื่องนี้นะครับแล้วผมจะลองลบ ของเครื่องนี้ดูนะครับ เรากดเข้าไปลบอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะลบฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ครับผมจะลองกดดูปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ผมก็จะลบนะครับลบปุ๊บ นะครับลบนะครับลบหนึ่งนะครับลบอันนี้ลบนะมองเห็นไหมครับ ลบนะครับปุ๊บ อ่าลองลบ เห็นไหมครับอันนี้มันยังอยู่นะครับมันไม่มันไม่ลบออกให้นะครับเห็นไหมนี่ครับ ทีนี้ก็จะมาลบ ตัวจีนตรงนี้นะครับผมจะลบอันนี้นะครับ อ๋อแต่อันนี้เป็นอันนี้ส่งนะครับดูดูดีๆนะครับฝั่งนี้ด้านขวามือผมจะเป็นอันส่งนะครับ อันนี้คือจะลบอย่างนี้นะครับเรามายกเลิกข้อความตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ลองดูนะครับเรายกเลิกปุ๊บอ่าอันนี้หายไปเลยนะครับเห็นไหมครับ จะขึ้นคำว่ายกเลิกข้อความนะครับ ลองอีกทีนะครับ แต่อันนี้ทีนี้อันนี้เป็นเป็นอันนี้ส่งนะครับ กด เอามือกดแช่นะครับแล้วก็มาอ่านดูนะครับยกเลิกยกเลิกข้อความนะครับอันนี้นะครับ ด้านซ้ายยกเลิกข้อความนี้ขึ้นมานะครับกดปุ๊บ อ่าอันนี้จะหายเลยนะครับจะไม่เห็นเรานะครับ เข้าใจนะครับ เห็นไหมครับง่ายนิดเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้ถ้าเราลบ ทีนี้ผมจะลบอันนี้นะครับลบฝั่งนี้ ลบแบบที่เคยลบนะครับว่าเราลบทีเดียวทั้งทั้งทั้งอัลบั้มทั้ง ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็เราจะไปตั้งค่าอื่นๆอย่างนี้นะครับแล้วเราลูกแล้วก็ไล่ขึ้นมานะครับลบประวัติการแชทอย่างนี้นะครับมันก็จะเขาจะขึ้นให้เราอ่านอย่างนี้นะครับ เราลบปุ๊บ อันนี้พอเรากดกลับไปดูนะครับจะว่างแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับอันนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ยังเห็นอยู่นะครับเห็นเห็นอยู่นะครับเนี่ยครับ อ่า อ่าผมจะลองส่ง สติกเกอร์นะครับ สมมุติว่าส่ง อันนี้ไปให้ให้ให้ด้านนี้นะครับขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ อ่าอันนี้ส่งคืนบ้างนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับ คนนี้ยิ้มนะครับ เห็นว่ากล้องก็น่าจะขึ้นนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับส่งหนึ่งให้สอง สองให้หนึ่งนะครับ อ่าเราจะมาดูตรงนี้ แต่ถ้าหากว่าเราลบของคนอื่นนะครับ ลบอย่างนี้นะครับ ก็ลบได้อย่างเดียวนะครับ แต่ คนที่ส่งมาเขาก็เห็นอยู่นะครับ เห็นไหมครับสังเกตสังเกตอันนี้นะครับ อันนี้ มือมือขวาส่งอันนี้นะครับ ส่งยิ้ม อันนี้ส่งหัวใจนะครับมือซ้าย แต่ทีนี้ถ้าเรากด อย่างนี้ปุ๊บ ส่งยิ้มอันนี้นะครับ ดูมือดูนิ้วด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ยกเลิกข้อความนะครับ เพื่อจะให้เข้าใจง่าย หายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ ป้องกันเวลาเราพิมพ์ผิดหรือส่งผิดคนส่งผิดกลุ่มอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะแก้ปัญหาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะโอเคแล้วครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม ถ้ายังไม่เข้าใจก็ถามมาใหม่ได้นะครับ ยินดีตอบให้ทันทีเลย ก็หวังว่า ท่านก็คงจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆก็ขอ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชม ฝากสื่อเล็กๆที่สร้างสรรค์ เรียนรู้พื้นฐานออนไลน์ Danupon Chanal นะครับ ฝากกดติดตามช่อง Danupon Chanal ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ